ดีนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราทำการเปิดช่องแสงนะครับ มีแสง ขึ้นมาแล้วนะครับ โดยการวิธีการตัดต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ เพื่อที่จะให้แสงบริเวณนี้มันตกมากระทบกับ บริเวณต้นไม้ที่เราวางไว้นะครับ อ่าอันนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มที่จะแทงยอดอ่อนมาอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับแสง ได้ทั่วถึงแล้วนะครับ มันจะมีพฤติกรรมในการแทงยอดมาในลักษณะนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหลายยอดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ มันไม่มีการแทงยอดนะครับ มีแต่อาการทิ้งใบนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนบางกิ่งเนี่ยมันก็มีการทิ้งไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น กิ่งที่ เป็นกิ่งนี้นะครับเพื่อนๆครับ อันเนี้ยนะครับที่นิ้วผมชี้เนี่ย อันเนี้ยมันไม่ได้รับแสงนะครับ มันก็ทิ้งไปเลยนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ เรื่องของแสงนะครับที่ มีผลกับการเลี้ยงดูต้นไม้ของเรานะครับ มันก็เหมือนคนนะครับ คนก็ต้องกินอาหารนะครับ พืชก็ต้องกินอาหารเหมือนกันนะครับ ทีนี้การกินอาหารของพืชเนี่ยมันก็แตกต่างจากของคนนะครับ ซึ่งมันก็มีการสังเคราะห์แสงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เพื่อที่จะทำให้การเจริญเติบโตของส่วนต่างๆเนี่ยมันเจริญงอกงามนะครับ ดังนั้นเนี่ยแสงเนี่ยมันก็มีปัจจัยสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลี้ยงดูไม้ที่อยู่ในร่มมากจนเกินไปเนี่ย มันก็จะมีอาการเป็นในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆลองหาวิธีการแก้ไขดูนะครับ ถ้าเกิดว่า ในการทำเนี่ยมันยุ่งยาก อย่างเช่นการตัดกิ่งต้นไม้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยมันเป็น หมู่บ้านจัดสรรนะครับ หรือว่าเขตชุมชนที่มีความหนาแน่นที่อยู่อาศัยมากจนเกินไปเนี่ย การตัดกิ่งไม้หรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ เอ่อ แนะนำให้เราทำการเคลื่อนย้ายต้นไม้ ไปอยู่ที่ที่แสงดีกว่านะครับ อันนี้มันก็ไม่ต้องลงแรงอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านนะครับ เราก็สามารถที่จะยกต้นไม้เนี่ยง่ายที่สุดนะครับ สำหรับในกรณีที่ เป็นพื้นที่จัดสรรนะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับก็เดี๋ยวจะต้องทำการใส่ปุ๋ยไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกตินะครับ ก็ต้องบำรุงนิดหนึ่งนะครับ ต้นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ไม่ได้รับแสงนะครับ ปัจจุบันนี้ได้รับแสงแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะ มีการแทงยอดอ่อนมาออกมาเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ถึงเรื่องของความอยู่รอดของไม้นะครับ อันนี้ผมก็มีโครงสร้างไม้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ผมก็จะพูดถึงไม้พวกโครงสร้างพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม